สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดนะครับอ่ะวันนี้ก็มาถึง ในส่วนของถามยางงี้ตอบยางไงนะครับ ก็จะเป็นช่วงของการตอบคำถามนะครับ แล้วก็ เฉลยแบบฝึกหัดที่มาจากแหล่งต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นการทบทวนเนื้อหาทางด้านบัญชีด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆ จริงๆที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างมากเลย เพราะว่าเป็น basic พื้นฐานนะครับของการเรียนในรายวิชาบัญชีเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือในส่วนของ ส่วนของเจ้าของนะในกิจการใหญ่ๆนะครับ เราจะเรียกกลุ่มพวกนี้ว่ากลุ่ม หุ้นนะครับ ทีนี้ไอ้คำว่าหุ้นเนี่ยนะครับ มันก็คือใน เขาเรียกว่ามันจะเป็นส่วนของเจ้าของที่ปกติกิจการเนี่ยเวลาที่เขาเนี่ยจะมีการลงทุนใช่ไหมครับ ส่วนมากถ้าเกิดเขาเอาเงินตัวเองเนี่ย นะครับ มาลงทุนเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าส่วนของเจ้าของ แต่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการระดมทุนจากผู้ที่ต้องการจะลงทุนในกิจการนะครับ เราก็เลยเรียกกลุ่มนั้นว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เรียกว่าหุ้นส่วนอ่าแต่หลังๆเนี่ยเขาก็ถ้ากิจการขนาดใหญ่ๆ เขาก็เลยเรียกกลุ่มพวกนี้ว่าสต็อก หรือหุ้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้หุ้นในกิจการเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับนั่นคือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าหุ้นทุน กลุ่มที่สองเนี่ยนะครับคือหุ้นกู้ ทั้งหุ้นกู้และหุ้นทุนเนี่ยจะมี อ่าเขาเรียกว่าลักษณะสองหุ้นนี้แตกต่างกัน นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของหุ้นทุนนะครับ หุ้นทุนเนี่ยจะให้ฐานะ ในความเป็นเจ้าของ นะครับ กับผู้ที่ถือ หุ้นตัวนั้น แสดงว่าหุ้นที่ถือเนี่ยจะมีลักษณะความเป็นเจ้าของนะครับ เจ้าของเนี่ยจะถูก เอ่อเขาเรียกว่าได้รับผลตอบแทนนะครับ เราจะเรียกว่าเงินปันผล อ่านี่คือกลุ่มของหุ้นทุน จะใครที่ถือหุ้นทุนจะมีลักษณะเป็นเจ้าของนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้จะมีลักษณะเป็นเจ้าหนี้ นะครับ และจะได้รับ เป็นดอกเบี้ย สองตัวนี้มีความแตกต่างกันนะครับ คือหุ้นทุนกับหุ้นกู้ ดังนั้นการที่เราจะเข้าไปร่วมถือหุ้นในกิจการเนี่ย เราก็สามารถที่จะถือได้สองแบบนะครับอ่ะนี้เรามาดูโจทย์ครับ โจทย์เขาบอกว่าลักษณะ ต่อไปนี้คือหุ้นประเภทใดนะครับ อันที่หนึ่ง ผู้ถือหุ้นได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยโอ้โหเจออย่างนี้เราก็ตอบได้เลย หุ้นกู้ถูกต้องกิจการต้องชำระอ่าเอาอันแรกก่อน อันแรกก็ตอบได้เลยว่าคือหุ้นกู้ลักษณะนี้คือหุ้นกู้ทีนี้เรามาดูที่ที่ช้อยของเราหรือที่คำตอบนะครับ มันจะมีหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วก็หุ้นกู้ยังไงเราตอบคอควายแน่นอนถูกต้องไหมครับเพราะคอควายคือหุ้นกู้ แต่สองตัวนี้ครับหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยมานานแล้วเออชื่อมันเนาะ ไพเราะจริงๆเลยนะครับน้องสามัญกับน้องบุริมสิทธิ์เนี่ยนะครับคือประเภทของหุ้นลูก สองตัวนี้จะมีลักษณะที่อยู่ในกิจการแตกต่างกัน นะครับจะมี การอยู่เขาเรียกว่าฐานันดรที่อยู่ในกิจการเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับถ้าเราอยากจะรู้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปอธิบายเรื่องของหุ้นอีกทีหนึ่งเนาะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทำต้องทำให้พวกเอ่อเขาเรียกว่าต้องให้พวกเราทำความเข้าใจก่อนว่าลักษณะของการลงทุนในกิจการเนี่ยเราสามารถเข้าไปลงทุนได้สองแบบนะครับจะลงทุนแบบ ลงทุนในหุ้นทุนก็ได้หรือลงทุนในหุ้นกู้ก็ได้ดูการประกาศของกิจการนั้นๆนะครับว่าเขาประกาศให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยเข้าไปถือลักษณะใดนะครับทีนี้ ถามว่าแล้วส่วนของหุ้นทุนกับหุ้นกู้อ่ะ นะสองตัวเนี้ย นะครับ จะมี เขาเรียกว่าทั้งหุ้นทุนกับหุ้นกู้เนี่ยเราควรจะลงทุนแบบไหนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่า เราเนี่ยชอบความเสี่ยงแบบไหน ถ้าเราอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจการเป็นเจ้าของก็ไปเลือกซื้อหุ้นทุนนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเข้าไป นะครับอยู่ในกิจการนั้นในฐานะความเป็นเจ้าหนี้นะครับก็เลือกที่หุ้นกู้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราพร้อม ในการรับความเสี่ยงในรูปแบบไหนหรือว่าชอบสไตล์การลงทุนแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในข้อต่อๆไป นะครับในโอกาสต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในครั้งต่อๆไปนะครับก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับมีโจทย์ต่างๆเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่อยากจะให้ครูเนี่ย มี หาโจทย์นะครับอะไร ที่ที่เรามีโจทย์อยู่แล้วนะครับและต้องการให้ครูเนี่ยนะครับ ในการช่วยดูในโจทย์นั้นสามารถส่งมาได้นะครับที่ inbox หรือคอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ